สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Idea I Can Do รายการที่จะมานำเสนอไอเดียดีๆ ในการประหยัดพลังงานกันนะคะสำหรับคราวที่แล้วนะคะ เราก็ได้นำเสนอหลากหลายไอเดียเลยไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ คุณผู้ชมได้นำไปปฏิบัติตามกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ไอเดียของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เรายังมีไอเดียอื่นๆ จากพวกเราชาวนครธนนะคะ ได้มานำเสนอกันอีก แต่วันนี้จะเป็นไอเดียอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะคุณผู้ชมมีผู้สนใจร่วมแชร์ไอเดียเข้ามามากมายเลยล่ะค่ะ ดูสิคะแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเหลืออยู่แล้ว ส่วนจะมีไอเดียอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะไอเดียในการประหยัดพลังงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นไอเดียจากสาวผมสั้นนะคะ ชื่อว่าพี่ยุพเลศนะคะ จากแผนกเวชระเบียนนะคะ พี่เขาบอกไว้ว่ารณรงค์ในการให้ตัดผมสั้นนะคะ เพราะผมสั้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย เช่น ประหยัดน้ำประหยัดเงิน ประหยัดไฟในการใช้ไดร์เป่าผมนะคะ แต่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีการปรับแอร์ให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ผมสั้นก็จะช่วยให้คลายร้อนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของไอเดียนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของไอเดียดีๆ อีกหนึ่งไอเดีย พี่ยุพเลศค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ยุพเลศเนี่ยมีไอเดียดีๆในการประหยัดพลังงาน ไม่ทราบว่าไอเดียดีๆ นั้นของพี่คืออะไรคะ
ก็คือทางแผนกของเรานะคะมีการรณรงค์ในการตัดผมสั้นนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะประหยัดไฟได้อย่างเดียวนะคะ ประหยัดได้เยอะเลย ทั้งในการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะคะ ปกติเมื่อก่อนคนผมยาวจะต้องสระผมกลางคืน พอทราบมาว่าพอเวลาสระผมกลางคืนเนี่ยเวลาที่มันไม่แห้งสนิทเนี่ยจะทำให้หนังศีรษะเราเกิดเชื้อรานะคะ การทำงานก็จะสายด้วยแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราสระผมตอนเช้ามัดเลยเชื้อราแน่นอนจึงลองเปลี่ยนการดำรงชีวิตคือในการตัดผมสั้นลงนะคะมันก็ประหยัดหลายอย่างหนึ่งแน่นอนน้ำแน่นอนประหยัดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมสั้นไม่เปลือง
ค่ะ
2ค่าไฟไดร์เป่าผมไม่ต้องไดร์นะคะ
อืม
แล้วก็3ค่าใช้จ่ายเรื่องแชมพูยาสระผมครีมนวดก็มีส่วนค่ะ
ค่ะ โอ้โหถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะสงสัยดิฉันต้องขอตัวไปตัดผมแล้วล่ะค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ยุพเลศมากๆเลยนะคะ
Idea I can do.
ค่ะอีกหนึ่งไอเดียนะคะพี่เขาบอกไว้ว่าใช้ถุงผ้าเมื่อไปซื้อของใส่เสื้อผ้าชนิดที่ไม่ต้องรีดนะคะวงเล็บเปลืองไฟค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของไอเดียนี้กันเลยดีกว่าจากคุณสุกัญญานะคะอยู่ที่วอร์ด6ค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่สุกัญญาผู้ที่จะมาร่วมแชร์ไอเดียดีๆกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่สุกัญญามีไอเดียดีๆอะไรที่จะแชร์ให้กับคุณผู้ชมคะ
ค่ะ มีไอเดียแชร์ก็
ค่ะ
ใช้ถุงผ้านะคะเมื่อไปจับจ่ายใช้สอยนะคะก็เป็นการลดภาวะโลกร้อนอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบใช้พลาสติกเหมือนกันค่ะเวลาไปทิ้งแล้วอะ
อืม
เราก็สงสารคน
อืม คนที่เขามาเก็บขยะใช่ไหมคะ
คนเก็บใช่แล้วก็ ขยะก็ล้นโลกอยู่แล้วอะค่ะ
มันก็ย่อยสลายยากใช่ไหม
ก็ ย่อยสลายยากนะคะแล้วก็ใช้เสื้อผ้าประเภทที่ว่าไม่รีด
ค่ะ
แล้วซักๆก็ตากได้เลยอะค่ะไม่ต้องเปลืองไฟอีกอย่างหนึ่งด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะนอกจากจะช่วย ไม่ต้องเปลืองไฟในการใช้เตารีดนะคะเชื่อว่าต้องประหยัดเวลาในการมาทำงานใช่ไหมคะ
ประหยัดพลังงานใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาทำงานสายค่ะ
ไอเดีย I can do.
Idea I can do และไอเดียต่อไปนะคะเขาบอกว่าใช้ดินสออย่างประหยัดโดยดินสอที่สั้นแล้วนะคะให้เอาไปต่อกับดินสอใหม่เพื่อการใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเงินประหยัดทรัพยากรค่ะไอเดียนี้นะคะมาจากคุณนิภาวรรณพยาบาลจากศูนย์สุขภาพนครธนอายุวัฒนาเดี๋ยวเราไปตามหาพี่เขากันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์สุขภาพนครธนอายุวัฒนาที่ชั้น 11 ของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาตามหาพี่พยาบาลคนสวยซึ่งเป็นเจ้าของไอเดียดีไอเดียนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ มาตามหาพี่นิพาวันค่ะ
พี่เองค่ะ
อ๋อ เจอแล้วนะคะ พี่นิพาวันคนสวยคนนี้นี่เองค่ะ ได้ข่าวมาว่าพี่มีไอเดียดีๆในการประหยัดพลังงานค่ะ ไม่ทราบว่าไอเดียของพี่คืออะไรคะ
อ๋อไอเดียของพี่ใช่ไหมคะก็ เป็นการใช้ดินสอค่ะของพี่จะเป็นการใช้ดินสอเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็คือเอาดินสอด้ามหนึ่งมันเล็กแล้วเนาะแล้วก็อีกด้ามหนึ่งก็เล็กแล้วไงคะก็เลยเอามาต่อกันให้มันใช้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะใช้สะดวกขึ้นเนาะไม่ต้องอันเล็กๆเงี้ยเพราะว่าไม้ดินสออันหนึงเงี้ยก็ทำจากต้นไม้อย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เปลืองทรัพยากรก็เป็นการช่วยโลกของเราค่ะในการใช้ดินสออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ อื ม โอ้โห ค่ะ เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะนำดินสอมาต่อกันใช่ไหมคะลดการตัดต้นไม้ทำลายป่า
ใช่ค่ะ
ขอปรบมือให้พี่นิพาวันด้วยค่ะ Idea I can do ค่ะและอีกหนึ่งไอเดียดีๆของเราในวันนี้นะคะ เขาบอกไว้ว่าปลูกต้นไม้ปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้วนะคะ เขาบอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ย จะทำให้เราต้องใส่ใจรดน้ำการรดน้ำเนี่ยจะมีความชื้น ความชื้นก็จะทำให้อากาศเย็น แล้วก็ไม่เป็นการปล่อยแก๊สพิษในอากาศด้วยค่ะสำหรับไอเดียนี้นะคะ มาจากเด็กหญิงศิริวัฒน์ชั้นป .3/5 นะคะ จากโรงเรียนจารุวัฒนานุกูล เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของไอเดียนี้กันดีกว่าค่ะ ค่ะน้องสิริวัฒน์นะคะ เป็นนักเรียนชั้นป .3/5 ของโรงเรียนจารุวัฒนานุกูล เดี๋ยวเราไปตามหาน้องพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ น้องเขากำลังตั้งใจเรียนกันอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปตามหาน้องเขากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้หนูมาตามหาน้องสิริวัฒน์ค่ะ คนไหนคือน้องสิริวัฒน์เอ่ย
น้องสิริวัฒน์ใครชื่อสิริวัฒน์คะ
อ๋อคนนี้นี่เองเดี๋ยวขอเชิญทางนี้เลยค่ะ
อ่าคนนี้
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริวัฒน์นามสกุลวรวงศาโรจน์ค่ะ
อ๋อค่ะ พี่ทราบมาว่าหนูมีไอเดียดีๆในการประหยัดพลังงานค่ะ ไม่ทราบว่าไอเดียของหนูคืออะไรอะคะ
การ ปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อนค่ะ
อ๋อ เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อนนะคะหนูปลูกต้นไม้ที่บ้านหรือเปล่าคะ
ปลูกค่ะ
ค่ะช่วยกันปลูกกับใครเอ่ย
ลุงต้น
อ๋อ ช่วยกันปลูกกับลุงนะคะ โอ้โห
ทำอย่างอื่นด้วยไหมคะเนี่ยปลูกต้นไม้ทำอย่างอื่นด้วยไหมคะ
น้องเก่งแล้วทำอย่างอื่นด้วยไหมคะ เขียนไปตั้งเยอะเลยอ่ะ ทำปิดไฟเมื่อไม่ใช้อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อ มีการปิดไฟเพื่อประหยัดพลังงานเวลาที่เราไม่ใช้ด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห ถึงน้องจะตัวเล็กๆนะคะ แต่ถือว่ามีหัวใจในการประหยัดพลังงานเพื่อช่วยอนุรักษ์โลกของเราใบนี้เอาไว้นะคะ ถือว่าเป็นคนเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอปรบมือให้น้องเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะกำลังตื่นตัวกับโครงการประหยัดพลังงานกันมากๆเลยล่ะค่ะไม่เพียงแต่พวกเราชาวนครธนเท่านั้นนะคะแต่ยังขยายผลไปถึงชุมชนบริเวณข้างเคียงยกตัวอย่างเช่นไอเดียของน้องๆจากโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลนะคะที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้ามีไอเดียดีๆสามารถเขียนลงในแผ่นกระดาษแล้วไปติดที่บอร์ดด้านหลังได้เลยค่ะสำหรับวันนี้รายการ Idea I Can Do ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะในครั้งหน้าจะมีไอเดียอะไรดีๆไอเดียอะไรเด็ดๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ
ปิดไฟเมื่อไม่ใช้นอกจากปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้แล้ว
เปิดแอร์แค่ 25 องศาเซลเซียสค่ะ
25 หรือ 26 คะ
26
26 องศาเซลเซียสนะคะ เอาใหม่ไหมคะหนูมีไอเดียดีๆในการประหยัดพลังงานที่บ้านคืออะไรคะ
เปิดแอร์เพียง 25 องศา
26 เปิดแอร์ที่
26 องศา
ค่ะน้องบอกว่าเปิดแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียสนะคะน้องตัวเล็กๆยังรู้เลยค่ะว่าต้องเปิดแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียสแล้วคุณล่ะคะรู้หรือเปล่า ค่ะต้องขอปรบมือให้น้องคนเก่งมากๆเลยนะคะ